สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องไพ่ Tarot Card ของแม่หมอนุ่นนะคะ True Love Tarot Card นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไพ่ในช่วงของ Summer นะคะ แต่ว่า คนที่เข้ามาดู ในช่วงเวลาใดๆก็ตามนะคะ ให้ถือซะว่าเป็นพลังงานในช่วงนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะแม่หมอจะเปิดหน้าไพ่ออกมาก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอ่าน ไพ่ตามไพ่ทีหลังนะคะ เป็นแบบความหมายโดยรวมนะคะ โดยจะ เปิดทั้งหมดประมาณ 9 ใบนะคะ เลข 9 เป็นเลขมงคลนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดทีละ 3 ใบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะอ่าน ตามหน้าไพ่ให้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าเกิด คุณผู้ชมเปิดเข้ามาดูนะช่วงเวลาไหนก็ตามนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ของ การอ่าน ตามความหมายไพ่นี่คือเป็นไพ่ของพลังงานในช่วงนั้นเลยนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอทำการสลับไพ่แป๊บนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมา เปิดลุ้นหน้าไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักของเรา คนที่ใช่คนที่เราตามหา ที่จะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ ตัวนี้เป็นไพ่ของช่วง Summer Holiday นะคะ จะมีเป็นลักษณะแบบไหนนะ รอสักครู่นะคะ แม่หมอขอทำการ สลับไพ่ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวแม่หมออธิษฐานให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะ ตัวนี้นะคะไพ่ใบแรกนะจะเป็นไพ่ เดทนะคะ ตัวนี้ก็คือ ถ้าเกิดดูตามหน้าไพ่จะเป็นไพ่เกี่ยวกับท้องทะเลนะ แล้วก็อันที่2จะเป็น Seven of Cups ค่ะ มารอลุ้นไพ่ใบที่3กันนะคะ แล้วเดี๋ยว เรามาอ่านไพ่โดยรวมกันทีเดียวเลยนะ ไพ่ใบที่3ก็คือไพ่ Star ค่ะ ตัวนี้นะคะ ความหมายของไพ่โดยรวมก็คือ คนที่เข้ามาหาคุณนะคะ จะมีความตั้งใจเข้ามารักนะ แล้วก็พวกคุณมีโอกาส ที่จะทำการ นัดหมายไปเที่ยวกันนะคะ ในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนะคะ อาจจะได้ไป ชายหาดกันนะคะ ไปอาบแดดนะคะ รับผิว tan skin นะ ตัวนี้อาจตีความหมายได้ว่าอาจจะเป็นคนรักที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะ หรืออาจจะเป็น long distance relationship นะคะ ค่ะ พวกเขาจะได้ไปใช้เวลาสวีทหวานแหววกันนะ กินน้ำมะพร้าวที่ ชายหาดกัน อันนี้ก็คือเป็นพลังงานที่แม่หมอเซนได้นะคะ แล้วก็ คุณสองคนจะเข้ามาแบบมีพลังงานที่อุปถัมภ์ส่งเสริมและค้ำชูซึ่งกันและกันนะ อย่างที่บอกค่ะมีความตั้งใจมารักนะคะ แล้วก็คู่ของคุณเนี่ยจะมีความ take care เอาใจใส่ดูแลอ่อนโยนนะคะ มีความ เป็น masculine นะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความอยากปกป้องดูแลคุณนะ แล้วก็อยากมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ แล้วก็ พลังงานของเขาสื่อออกมาในแบบที่ว่า อย่างที่แม่หมอบอกนะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่นะคะว่าอยากจะมาใช้ช่วงเวลาดีๆกับคุณนะ อยากจะมาทำการเรียนรู้ศึกษาดูนิสัยใจคอซึ่งกันและกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาดู ว่า ทำความรู้จักกับครอบครัวเราว่า ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้าง มีพ่อแม่พี่น้อง กี่คน คือมาทำการศึกษา ครอบครัวของเรานะคะ เพราะว่าเขาอยากทำการรู้จักเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ไพ่ใบที่ 4 นะคะ เป็นไพ่ Eight of Cups นะคะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดออกมาทีเดียวทีละ3ใบเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะอ่าน ไพ่พลังงานโดยรวมให้เลยนะ แล้วก็ใบที่ 5 เป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ ใบที่ 6 ตัวนี้จะเป็นไพ่ The Fool นะ ค่ะ ภาพพลังงานโดยรวมก็คือ พวกคุณสองคนจะ ได้ใช้ช่วงเวลากันดีๆ ที่ดีๆด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสได้ไปแบบดำน้ำเก็บหอยดูปะการังด้วยกันนะ แล้วก็คุณผู้ชายนี่ ลักษณะของเขาจะเป็นคนที่ มีนิสัย อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็มีเมตตากรุณานะ ช่างเอาอกเอาใจดูแลเรานะคะ มีความ เป็นผู้นำนะคะ แข็งแกร่งด้วยพลังงาน masculine นะ แล้วก็ ช่างสังเกต ช่างดูแลเอาใจใส่นะคะ ปกป้อง take care นะ พลังงานหน้าไพ่ออกมาโดยรวมดีนะคะ พวกคุณก็คือ <coughs> มีความสัมพันธ์กันแบบว่า อยากตั้งใจเข้ามารักซึ่งกันและกันนะ ก็คือพยายามใช้เวลาศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปนะคะ แล้วก็ใครที่มีเป็นรักระยะไกลนะ ถ้าเกิดพวกคุณมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกัน ในระหว่างที่ฝ่ายชายมาเยี่ยมเราก็อาจจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ต่อกันได้ในระยะยาวได้นะ เราอาจจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนศึกษา ไปทำความรู้จักกับครอบครัวของเขานะคะ ที่ประเทศในบ้านเมืองของเขานะ ในต่างถิ่นแดนไกลนะคะ แล้วก็แม่หมอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ไพ่ใบที่ 7 นะคะ ตัวนี้เป็นไพ่ Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ใบที่ 8 เป็น Page of Pentacles นะคะ ว้าว ไพ่ Pentacle ออกมาเยอะมากเลยค่ะ ความหมายโดยรวมออกมาดีนะคะ แล้วก็ใบ number 9 นะคะ จะเป็น Six of Wands นะ ตัวนี้ก็คือบ่งบอกถึงความ abundant เหมือนแบบว่ามีแบบล้นออกมานะคะ มีความเป็นพลังงาน feminine ที่แบบว่าถูก take care เอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถูกคนรักเปย์นะคะ ว่าง่ายๆคือ มีให้เงินให้ทองนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ คือไม่ปล่อยให้อดให้อยากนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ คุณผู้หญิงนี่แต่งเนื้อแต่งตัวดีนะคะ แล้วก็มีพลังงานของความเป็นแบบราชินีนะคะ แบบมีความสุขนะคะ แฮปปี้ลันลากับช่วงเวลาดีๆที่ได้ใช้ด้วยกันนะคะ แล้วก็เขาก็จะคิดว่าแบบว่าคุณคือแบบเหมือนแสงตะวันในหัวใจของเขา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบว่า you are my sunshine ประมาณนี้นะคะ พวกคุณก็จะได้ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปล่องเรือ ล่องเรือได้ใช้เวลาช่วงดีๆด้วยกันนะ ไปแบบศึกษาเรียนรู้ดูจะอาจจะได้ไปก่อกองทรายแล้วก็ไปดูแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ ที่แบบว่ากิจกรรมตรงแถวชายหาดที่ถ้าเกิดพวกคุณสมมุติมาเป็นแถวพวกเกาะสมุยเกาะช้างพวกนี้เขาจะมีเป็นกิจกรรมตามช่วงเวลาของเขานะคะ ที่แบบว่าโชว์เป็นกิจกรรมโชว์ไฟโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะ แม่หมอพูดติดพูดคุณลูกค้าพูดผิดนะ ก็คือผู้คนจะได้ใช้เวลาด้วยกันอย่างแบบสนุกสนาน เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มอบพลังงานดีๆให้แก่กันและกันนะ ตัวนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าหน้าไพ่จะออกมาดีนะคะ แต่ว่าแม่หมออยากให้ดูจาก การกระทำของ คุณผู้ชายเป็นหลักนะว่า การกระทำของเขาอย่างนี้สื่อออกมา แสดงว่า เขารักและเอาใจใส่เรา จริงไหมนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดเขาดูแล เอาใจใส่เราดีนะ มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะว่า แล้วเราปฏิบัติต่อเขาแบบไหนกลับไปนะ ความรักนะคะ มันต้องมาจากทั้งสองฝ่ายว่าเขาดีกับเรา เราดีกับเขานะคะ ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันนะ ถนอมความรู้สึก ถนอมคำพูดเวลา จะพูดอะไรก็ นึกถึงความรู้สึกของเขาของเรานะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ เดินต่อไปได้ในระยะยาวนะ ความสัมพันธ์ก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็สำคัญที่การพูดคุยสื่อสารนะคะ ถ้าเกิด มีปัญหาทาง ถ้าเกิดสมมุติเป็นใครที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะ มีปัญหาด้านภาษาหรือแบบไม่เข้าใจตรงไหนก็เคลียร์กันเลยนะคะ ความรักเกิดจากการสื่อสารที่ดีการพูดคุยกัน ดูแลความรู้สึกของ คนรักของเรานะคะ แล้วก็เราทำให้เขารู้สึกดี แล้วก็ เขาก็ทำให้เรารู้สึกดีเช่นกันนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือความรัก ของความรักความสัมพันธ์ที่จะ มีเป็นเหมือน healthy relationship ความสัมพันธ์ที่ดีก็ต้องมาจากความสัมพันธ์ที่เรา รักตัวเองก่อนนะ แล้วเราก็มอบความสุข มอบพลังงานดีๆให้กับตัวเองนะคะ เราถึงจะแผ่พลังงานดีๆให้กับคนรอบข้างได้นะคะ ตัวนี้ ก็คือแม่หมออยากจะอวยพรให้ทุกๆคนได้ความรักดีๆนะ ได้เจอคนรักดีๆ แล้วก็ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รักอยู่เสมอนะคะ ถึงแม้ว่าใครจะยังไม่เจอคนรักที่ดีนะ ก็ให้รู้ว่าเราเป็นที่รักของตัวเรานะคะ ถ้าเรารักตัวเองก่อนแล้วจักรวาลก็จะรักเรานะคะ จำคำของแม่หมอไว้นะ เพราะว่าเราจะไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ตัวเรานะ แล้วจักรวาล Universal ก็จะนำพาคนที่ดี คนที่เหมาะสม คนที่มีศีลเสมอกันเข้ามาหาเรานะ ตัวนี้ ถึงหน้าไพ่จะออกมาดี แต่ว่าแม่หมอก็อยากคัดกรองให้ คุณผู้ชมเนี่ยแบบ ดู ผู้ชายก่อนที่ จะศึกษาดูใจกันนะ